สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 25 มีนาคม 2564 นะคะ ภาพรวมตลาดวันนี้ยังมองความสดใสต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยของเราเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้าง outperform ตลาดในภูมิภาคนะคะ คนอื่นปรับตัวลงกันเป็นส่วนใหญ่เราเนี่ยยังปิดบวกสวนขึ้นมาได้นะคะ โมเมนตัมหลักเนี่ยน่าจะเป็นการเวียนกลุ่มเล่นเข้ามาขนาดหุ้นขนาดกลางแล้วก็เล็กนะคะ คิดว่าแรงหนุนตรงนี้น่าจะยังคงมีต่อเนื่องอยู่นะคะ ในขณะที่ปัจจัยต่างๆของตลาดตอนนี้ต้องบอกว่าก็ยังไม่ได้มีอะไรที่ดูโดดเด่นเพิ่มเติมทั้งทางบวกทางลบนะคะ แต่มีปัจจัยที่จะต้องคอยเฝ้าระวังตามต่อเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นประเด็นเรื่องของความสัมพันธ์สหรัฐกับจีนนะคะ อย่างที่บอกว่าช่วง ต้นเดือน ที่ผ่านเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่มีการพบปะกันระหว่างเจ้าที่ระดับสูงของทาง สหรัฐกับจีนเนี่ยก็ดูเหมือนว่าผลของการประชุมอันนั้นจะออกมาไม่ค่อยจะสดใสสดสวยเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องรอลุ้นต่อไปสำหรับเรื่องของความสัมพันธ์สหรัฐจีนที่มี tentative เหมือนกันว่าอาจจะมีการพบกันหรือพูดคุยกันของประธานาธิบดี สีจิ้นผิงกับทางประธานาธิบดีไบเดนนะคะในเดือนหน้านะคะ แต่ว่ายังไม่ได้มีกำหนดการอะไรที่ชัดเจน แล้วก็ท่าทีของการประชุมในครั้งที่ผ่านมาของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐ แล้วก็เจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีนเนี่ยก็ดูเหมือนไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยน่าสนใจนะคะว่าจะเป็นประเด็นถัดไปที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ต้องติดตามดูนะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่เรามองว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงที่อาจจะต้องตามดูก็คือเรื่องของ วัคซีนของ AstraZeneca นะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้เราบอกว่าเขาถูก force ให้มีการเปิดเผยผลการทดลองในเฟส 3 นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่ง เช้านี้เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยเพิ่งมีการแถลงออกมานะคะ ว่าตัวประสิทธิภาพของตัววัคซีนเนี่ยอยู่ที่ 76% นะคะ จากเดิมที่เคยแถลงอยู่ที่ 79% ก็ลดลงเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าประเด็นหลักเนี่ยก็คงต้องไปจับตาดูเรื่องของการระบาดนะคะที่ทางสหภาพยุโรปนะคะที่หลายๆประเทศเนี่ยเข้าสู่การระบาดในระลอกที่ 3 หรืออาจจะเป็น 4 ของหลักบางประเทศนะคะ แต่ว่าผลสรุปก็คือมีการประกาศล็อกดาวน์หรือขยายเวลาล็อกดาวน์ออกไปของหลายประเทศนะคะตรงนี้เนี่ยเป็นตัวสะท้อน ที่ดีอันหนึ่งนะคะว่าความเป็นมาเป็นไปของตัววัคซีนเนี่ยทั้งในเรื่องประสิทธิภาพประสิทธิผลเนี่ยแล้วก็เรื่องของการกระจายเนี่ยเป็น factor ที่มีความสำคัญมากๆนะคะต่อการเปิดเมืองเปิดประเทศแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยสามารถดำเนินไปได้ในลักษณะที่เป็นใกล้เคียงกับปกติให้มากที่สุดนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะสะดุดถ้าสมมุติว่าตัววัคซีนของ AstraZeneca ตรงนี้เนี่ย มีประเด็นขึ้นมานะคะอย่างน้อยเรื่องของประสิทธิภาพตอนนี้อาจจะสบายใจว่าโอ้76 กับ 79 อาจจะไม่ได้ต่างกันเยอะนะคะแต่ว่าความล่าช้าของการผลิตอาจจะมีผลเหมือนกันแล้วก็สถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่สหภาพยุโรปมีผลเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าทางนู้นเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าเรื่องของการฉีดเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้มีประสิทธิภาพในการกระจายตัววัคซีนที่มากเพียงพอนะคะเพราะว่าโดยเฉลี่ยแล้วประเทศในยุโรปส่วนใหญ่เนี่ยฉีดไปประมาณ 12-13% เท่านั้นนะคะ นั่นถือว่าเป็นส่วนน้อยนะคะแล้วก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดการระบาดในระลอกที่ 3 นี้ขึ้นมาก็ได้นะคะ นอกเหนือจากสาเหตุอื่นๆอีกหลายๆประเด็นนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะมีผลทำให้มีการประกาศเรื่องของการ ระงับการห้ามส่งออกตัววัคซีนของ AstraZeneca ก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่า จำเป็นจะต้องจับตาดูเพราะว่าเกี่ยวโยงกับแผนการกระจายวัคซีนของไทยเราอาจจะค่อนข้างเยอะด้วยเพราะว่าเราพึ่งพิงอยู่แค่ไม่กี่เจ้านะคะเรา AstraZeneca เนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นเจ้าใหญ่แล้วเราก็ มีกำหนดการในเรื่องของการผลิตเองกำหนดการตรงนั้นอาจจะไม่ได้กระทบเพราะว่าเราจะผลิตเองนะคะแต่ว่าส่วนที่ AstraZeneca กำหนดจะส่งมอบให้เรา 26 ล้านโดสในช่วงเดือนพฤษภาคมตรงนี้เนี่ยถ้ามันล่าช้าออกไปตรงนี้ก็อาจจะมีผลต่อแผนเรื่องของการเปิดเมืองหรือว่าภาพมาตรการการท่องเที่ยวที่เราคาดหวังกันเอาไว้ค่อนข้างเยอะในไตรมาสที่ 4 นะคะตรงนี้ก็ ถือว่าน่าสนใจนะคะที่จะต้องจับตามองนะคะก็2ประเด็นเรื่องของความสัมพันธ์สหรัฐจีนแล้วก็ตัว AstraZeneca ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้สำหรับการประชุมกนง.นะคะก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีเซอร์ไพรส์เป็นไปตามคาดนะคะสำหรับเรื่องของการคงอัตราดอกเบี้ยที่ 0.5% นะคะแต่ว่าในเรื่องของคาดการณ์เศรษฐกิจเนี่ยก็ drop ลงนะคะ คาดการณ์จะโต 3% สำหรับปีนี้นะคะแล้วก็ 4.7% สำหรับปีหน้านะคะ ความเสี่ยงที่รออยู่ก็เช่นเดียวกันในมุมมองคล้ายๆกันก็คือเรื่องของการกระจายวัคซีนที่ล่าช้าเป็นความเสี่ยงนะคะต่อภาคการท่องเที่ยวแล้วก็การฟื้นตัวที่อยู่ในระดับที่อาจจะต่ำกว่าคาดในปีนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าปีนี้เรายังคงต้องพึ่งพิงเรื่องของมาตรการภาครัฐในการกระตุ้นการบริโภคภายในเป็นหลักไปก่อนแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของภาคส่งออกนะคะที่คาดหวังว่าเศรษฐกิจโลกที่จะฟื้นตัวขึ้นได้ดีกว่าเราเนี่ย จากปริมาณวัคซีนที่ได้มากกว่าเนี่ยน่าจะช่วยการส่งออกของเรานะคะเพราะว่าตัวเลขการส่งออกที่ทางกนง.มีการปรับนะคะสำหรับปี 64 เนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับการส่งออกเนี่ยเขาปรับคาดการณ์ขึ้นว่าจะเติบโตได้ประมาณ 10% จากเดิมที่เคยคาดการณ์ว่าจะโต 5.7% การนำเข้า คาดว่าจะโต 15.2% นะคะจากเดิมที่ 7.7% นะคะตรงนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนว่าภาพของ GDP ในปีนี้การเติบโตของเราคงต้องไปพึ่งเรื่องของการส่งออกนะคะให้มากขึ้นแล้วก็การบริโภคภายในเนี่ยเป็นตัวปัจจัยเสริมเข้ามาช่วยส่วนการท่องเที่ยวเนี่ยความหวังก็คงเล็กๆน้อยๆนะคะน่าจะเป็นความหวังของปีหน้าซะมากกว่านะคะ อันนี้ก็เป็นสรุปคร่าวๆสำหรับการประชุมกนง.เมื่อวานนี้นะคะส่วน Pick of the Day วันนี้นะคะเดี๋ยวก่อนนะคะวันนี้แกว่งตัวในกรอบทางขึ้นนะคะที่เรามองว่าจะมีแรงหนุนจากหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กที่เวียนกันเข้ามาเก็งกำไรนะคะก็เราให้กรอบนะคะ1560 1580นะคะเป็นกรอบอิงทางขึ้นเบาๆนะคะส่วน Pick of the Day ของเราหุ้น2ตัว MTC กับ SEPE นะคะ MTC เนี่ยเรามองได้ประโยชน์จากเรื่องของมาตรการเรื่องของดอกเบี้ยนะคะที่ก็น่าจะยังคงไว้ที่ระดับต่ำแบบนี้ต่อไปนะคะก็ คิดว่าในแง่ของต้นทุนเนี่ยดอกเบี้ยของ MTC ก็จะยังไม่เพิ่มสูงขึ้นนะคะแล้วก็มีมาตรการของทางแบงก์ชาติเรื่องของ soft loan ออกมาช่วยด้วยนะคะก็น่าจะทำให้สภาพคล่องของลูกค้าเนี่ยมีเพิ่มขึ้นนะคะตรงนี้เนี่ยเป็นประโยชน์ในแง่ของความเสี่ยง NPL ที่ลดลงนะคะของตัว MTC แล้วก็ถ้ามองในแง่สินเชื่อถามว่าความต้องการสินเชื่อยังมีอยู่ไหมต้องบอกว่าสถานการณ์แบบนี้ความต้องการใช้เงินยังมีอยู่แน่นอนเพราะฉะนั้น MTC เนี่ยก็มีโอกาสในการขยายการเติบโตของสินเชื่อเนี่ยยังคงมีแนวโน้มที่ดีนะคะแล้วก็เรื่องของแนวโน้มการตั้งสำรองในทางกลับกันเนี่ยมีแนวโน้มที่จะลดลงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนที่สุดว่าผลกำไรผลประกอบการเนี่ยก็น่าจะทำนิวไฮได้ต่อเนื่องสำหรับ MTC นะคะ ส่วนตัวที่2นะคะเซเป้นะคะก็มองแนวโน้มที่ดีในเรื่องของ ทิศทางการบริโภคที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นเรื่องของการขาดแคลนตัวตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยเริ่มคลี่คลายไปแล้วบางส่วนนะคะเพราะฉะนั้น สถานการณ์ส่งออกในโควิด -19 ในหลายๆประเทศก็เริ่มดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของแนวโน้มการส่งออกมีโอกาสที่จะเห็นการฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะคะก็เป็นบวกกับตัวเซเป้นะคะแล้วก็ปัจจัยในเรื่องของ story ข้างหน้านะคะเกี่ยวกับตัวกัญชงนะคะก็มีเข้ามาเหมือนกันสำหรับตัวเซเป้นะคะก็อาจจะมีเรื่องของการ collaborate กับบริษัทต้นน้ำที่เป็นผู้ปลูกตัวกัญชงนะคะโดยตรงนะคะเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ตัวกำไรตัวต้นทุนเนี่ยก็น่าจะถูกกว่าคู่แข่งได้นะคะมี joint venture กับบริษัทใหม่อีกหนึ่งแห่งแล้วก็เครื่องดื่มที่เกี่ยวข้องกับสารต่างๆในกัญชงนะคะไม่ว่าจะเป็นเทอร์ปีนหรือว่า CBD นะคะก็มีกำหนดที่จะออกในช่วงปลายปีเหมือนกันนะคะเดี๋ยวฟังรายละเอียดอีกทีนึงในส่วนของ Analyst นะคะที่จะมาวิเคราะห์ให้ฟังกันนะคะส่วน Technical Pick ของเราวันนี้นะคะหุ้น3ตัวนะคะจะมี B-Glim นะคะ CPN แล้วก็ตัว Prince ค่ะ
ค่ะก็เมื่อวานนี้นะคะมีข่าวในเรื่องของตัวเรือที่มีการไปเกยตื้นที่คลองสุเอซนะคะ ในสิ่งนี้เนี่ยต้องบอกว่าข่าวเรือบรรทุกสินค้าที่ไปเกยตื้นเนี่ยแล้วก็ขวางคลองสุเอซนั้นเนี่ยคาดว่าจะส่งผลกระทบต่อการส่งออกนะคะเนื่องจากต้องบอกว่าตัวคลองสุเอซเนี่ยเป็นช่องทางขนส่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะคาดว่าทำให้การขนส่งทางน้ำเนี่ยของโลกเนี่ยประมาณสัก 10% เนี่ยต้องหยุดชะงักไปประมาณสัก2วันนะคะ ทางฝ่ายได้สอบถามไปในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับพลังงานนะคะก็ แจ้งมาว่าตัวการขนส่งน้ำมันนะคะจากช่องทางดังกล่าวเนี่ยประมาณสัก 10% นะคะคิดเป็น 10% ของโลกนะคะแล้วก็ตัว LNG เนี่ยประมาณสัก 8% นะคะต้องบอกว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยเป็นข้อมูลณปี 2561 นะคะซึ่งปกติเนี่ยของสุเอซเนี่ยจะเป็นตัวเส้นทางการขนส่งน้ำมันนะคะจากตะวันออกกลางไปยุโรปแล้วก็มาที่ฝั่งเอเชียนะคะ คาดว่านะคะอย่างที่บอกว่าจะจัดการให้แล้วเสร็จเนี่ยภายใน2วันนะคะแต่ต้องบอกว่าเรือที่ชนเนี่ยลำค่อนข้างใหญ่นะคะประเด็นที่1นะคะก็ มองว่าถ้าหากเหตุการณ์เนี่ยยืดเยื้อไปกว่านี้เนี่ยก็อาจจะกระทบกับการผลิตของโรงกลั่นน้ำมันได้นะคะก็ต้องบอกว่า เป็นบวกต่อ GRM นะคะเนื่องจากว่ามาหาน้ำมันดิบมาผลิตกับโรงกลั่นเนี่ยไม่ได้นะคะระยะสั้นเนี่ยก็มองบวกต่อราคาน้ำมันให้ปรับขึ้นได้นะคะแต่อย่างที่บอกว่าถ้ายืดเยื้อเนี่ยน่าจะส่งผลดีต่อหุ้นกลุ่มโรงกลั่นนะคะขณะที่ในเรื่องของกลุ่มขนส่งทางเรือเองเนี่ยคาดไม่ส่งผลกระทบนะคะไม่ว่าจะเป็นทางบวกหรือทางลบนะคะ
ค่ะมาต่อกันด้วยตัวแซปเป้นะคะ ในไตรมาสหนึ่งนะคะในประเทศก็ได้รับแรงกดดันจากการระบาดใหม่นะคะแต่ว่าค่อยปรับตัวดีขึ้นแล้ว M on M ในประเทศที่ดีขึ้นนะคะแต่ว่าตรงนี้จะได้รับการชดเชยจากตัวตลาดส่งออกนะคะจากปัญหาตู้คอนเทนเนอร์ขาดแคลนนะคะได้คลี่คลายลงแล้วก็สถานการณ์ระบาดในประเทศ ในหลายๆประเทศในต่างประเทศนะคะก็เริ่มดีขึ้นนะคะทำให้ส่งออกสินค้าได้มากขึ้นนะคะทั้งนี้ทางฝ่ายคาดกำไรปกติไตรมาสหนึ่งของเซเป้นะคะแม้ว่ายังคงลดลง year on year นะคะจากปีก่อนที่ไม่ได้รับผลกระทบโควิดนะคะแต่ว่าฟื้นตัวดีขึ้นนะคะ Q on Q นะคะแล้วก็ในช่วงที่เหลือของปีนะคะก็จะเน้นขยายตัว in home consumption ในต่างประเทศมากขึ้นนะคะแล้วก็เพิ่มสินค้าใหม่ช่องทางออนไลน์แล้วก็สินค้า NPD ในประเทศนะคะโดยเฉพาะตัวของ functional drink นะคะแล้วก็จะขยายไปในตลาด traditional trade มากขึ้นนะคะซึ่งเป็นช่องทางที่มาตรการรัฐนะคะให้เข้ามาช่วยนะคะ แล้วก็จะมีการปัจจัยบวกจากตัว Excise Tax นะคะซึ่งจากเดิมเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะก่อนวันที่9กรกฎาคมได้จ่ายอยู่ที่ประมาณ 10% นะคะแต่หลังวันที่9กรกฎาคมเป็นต้นมาจ่ายอยู่ที่ 3% นะคะตรงนี้ก็จะมีปัจจัยบวกจาก Excise Tax อยู่ ซึ่งคาดว่าจะเข้ามาชดเชยแนวโน้มต้นทุนพลาสติกที่เพิ่มขึ้นนะคะทั้งนี้ทางฝ่ายคาดกำไร ปี 64 ของเซเป้นะคะเติบโตอยู่ที่ 14.3% นะคะทางเซเป้เองก็อยู่ระหว่างออกเครื่องดื่มตัวเทอร์ปีนนะคะแล้วก็เครื่องดื่ม ตัวผสมกัญชงกัญชานะคะก็ตัวในส่วนของ CBD นะคะซึ่งคาดว่าจะออกได้ในไตรมาส 4 นะคะหากว่าอย.มีการอนุมัตินะคะคาดในปลายเดือนเมษายนนี้นะคะโดยทางเซเป้เองก็จะร่วมกับบริษัทผู้ปลูกโดยตรงนะคะซึ่งทำให้มีต้นทุนที่ถูกกว่าตลาดนะคะอันนี้จะเป็นบริษัทที่อยู่ทางภาคเหนือนะคะว่าปลูกในที่กลางแจ้งนะคะ แล้วก็น่าจะมีการ JV กับอีกหนึ่งบริษัทนะคะโดยทางนี้ทางฝ่ายก็รวมไว้ในประมาณการของปี 65 เรียบร้อยนะคะราคาพื้นฐานของปี 65 ให้ไว้ที่ 31.50 บาทนะคะราคาปัจจุบันแนะนำทยอยซื้อค่ะ
ต่อไปก็เป็นตัว WICE นะครับ ก็ผู้บริหารก็ยังมีมุมมองบวกต่อแนวโน้มธุรกิจในปีนี้นะครับเนื่องจากปริมาณการขนส่งนะฮะยังมองว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับโดยอุตสาหกรรมเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยของโลกเนี่ยยังมองว่าจะเติบโต 5-10% นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นสินค้าหลักในการบริการขนส่งทางอากาศนะฮะและก็จากเมื่อวานข้อมูลล่าสุดเนี่ยก็จะพบว่าตัวธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีคาดการณ์นะฮะในเรื่องของการส่งออกของไทย นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้น 10% นะฮะจากเดิมที่คาดไว้ปรับตัวเพิ่มขึ้น 5-7% แล้วก็การนำเข้านะฮะบวก 15% นะจากเดิมที่อยู่ประมาณสัก 8% นะฮะก็จะทำให้ปริมาณการนำเข้าส่งออกเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นนะครับอีกทั้งในเรื่องของ freight ค่า freight นะครับทั้งทางอากาศแล้วก็ทางเรือนะครับที่โดยทางเรือเนี่ยยังมีในเรื่องของการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์เป็นช่วงๆนะฮะก็ยังคงอยู่ในระดับที่สูงต่อเนื่องไปอย่างน้อยถึงกลางปี 64 นะครับแล้วก็ธุรกิจขนส่งข้ามพรมแดนนะครับก็มีความนิยมแล้วก็มีความต้องการมากขึ้นนะครับก็เลยได้มีการขยายธุรกิจด้วยการสั่งต่อตู้คอนเทนเนอร์อีก200ตู้นะครับเป็น500ตู้นะฮะแล้วก็รับเข้ามาแล้วนะครับกว่า100ตู้นะครับคาดว่าทั้งหมดเนี่ยจะรับได้หมดภายในไตรมาส 2 ถึงไตรมาส 3 ซึ่งจะส่งผลให้เที่ยววิ่งเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จะเพิ่มบริการใหม่ก็คือ LTL นะครับเพื่อบริการลูกค้ารายย่อยแล้วก็ธุรกิจ e-commerce นะครับ ซึ่งจะมีอัตรากำไรขั้นต้นที่ดีกว่าการให้บริการแบบ FTL นะครับ โดยไว้เนี่ยตั้งเป้านะฮะการขนส่งข้ามพรมแดนปีนี้เนี่ยจะโตที่ 30% นะฮะจากปีก่อนที่เติบโตอยู่ที่ 104% นะครับในเรื่องของแผนการขยายธุรกิจนะครับปีนี้เนี่ยก็จะมีการเช่าคลังสินค้าใหม่ขนาด 10,000 ตารางเมตรนะครับเพื่อให้บริการลูกค้ากลุ่มค้าปลีกแล้วก็ของใช้ในครัวเรือนนะครับคาดจะเปิดให้บริการได้ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ แล้วก็มีรายได้เพิ่มประมาณสัก100 ล้านบาทต่อปีนะครับ นอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังร่วมมือกับบริษัทย่อยนะครับก็คือไว้ฮ่องกงแล้วก็ไว้สิงคโปร์นะครับในการเสนองานบริการทั้ง ทางด้านอากาศแล้วก็ทางทะเลให้กับลูกค้าในการนำเข้านะครับโดยการรวมสินค้าจากต้นทางนะครับเพื่อเข้ามาในไทยลดต้นทุนให้กับลูกค้านะครับรวมไปถึงการบริการ package service นะฮะในเรื่องของการย้ายโรงงานจากจีนมายังไทยนะฮะจากสงครามการค้าแล้วก็การ relocation ในกลุ่มลูกค้าอิเล็กทรอนิกส์นะฮะชิ้นส่วนยานยนต์เครื่องครัวแล้วก็โซลาร์เซลล์นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมีคุยกับลูกค้าอยู่ประมาณกว่า10รายนะฮะแล้วก็เริ่มมีรายได้เข้ามาบ้างแล้วนะครับคาดว่าการย้ายโรงงานนี้เนี่ยจะทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น150ล้านบาทนะครับแล้วก็เพิ่มงานในเรื่องของ Supply Chain Solution นะครับในเรื่องของการกระจายสินค้าโดยจะเน้นงานที่มีสัญญามากขึ้นในปีนี้นะครับเพื่อให้มีรายได้ประจำเข้ามาลดความผันผวนของธุรกิจนะครับส่วนการทำ M&A นะครับ ในปีที่แล้วเนี่ยก็มีในเรื่องของการถือหุ้นเพิ่มนะครับในบริษัทย่อยนะครับก็คือไว้สิงคโปร์นะฮะจากเดิมถือหุ้น 70% เป็น 100% ซึ่งเสร็จไปเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมปี 63 นะครับปีนี้ก็จะรับรู้กำไรได้เต็มที่นะครับส่วนแผน M&A นะฮะบริษัทอื่นๆนะฮะเนื่องจากการระบาดของโควิดเนี่ยไม่สามารถทำให้เดินทางนะครับโครงการก็เลยชะลอไปนะฮะแต่ก็ยังคงมีแผนที่จะM&A อยู่ต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะ เอาบริษัทย่อย ETL นะฮะซึ่งให้บริการขนส่งข้ามพรมแดนนะฮะซึ่งปัจจุบันถือหุ้น 40% นะฮะเข้าจดทะเบียนในตลาดในปี 65 ซึ่งคาดว่าก่อนเข้าจดทะเบียนเนี่ยตัว WICE เองน่าจะใช้สิทธิ์ call option ที่จะซื้อหุ้นเพิ่มอีก 11% นะครับขณะนี้เนี่ยตัว ETL ได้มีการตั้ง ที่ปรึกษาทางการเงินเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็การเข้าจดทะเบียนก็เพื่อจะนำเงินไปขยายธุรกิจนะครับเราได้มีการปรับรายได้ปีนี้ขึ้นนะครับเป็นโต 13% นะครับมาอยู่ที่ 4,515 ล้านจากเดิมที่คาดว่าจะโต 7% นะครับแล้วก็ยัง conservative จากเป้าของบริษัทที่ 15-20% นะครับตามการขยายงานแล้วก็แนวโน้มอุตสาหกรรมที่ยังดีนะครับปรับกำไรขึ้นมาเป็น231ล้านนะครับบน PE 20 เท่าราคาพื้นฐานอยู่ที่ 7.10 บาทนะครับแล้วก็คาดปันผลในปีนี้อยู่ที่ 25 สตางค์นะครับราคาปัจจุบันก็ยังพอมีอัพไซด์อยู่นะครับจึงยังคงคำแนะนำทยอยซื้อนะฮะสำหรับตัว WICE นะครับ
ในส่วนของภาพรวมการลงทุนในทองคำวันนี้นะคะเรามองว่าราคาทองคำเนี่ยน่าจะยังแกว่งตัวอยู่ในกรอบค่อนข้างจำกัดนะคะมองกรอบการเคลื่อนไหว 1,730 ถึง 1,740 นะคะหลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยดูว่าราคาทองคำก็ยังแกว่งตัวอยู่ ในกรอบนะคะหลังจากที่แถลงการของประธานเฟดนะคะก็ยังไม่ได้มีประเด็นใหม่เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ยังคงให้ความเห็นในเรื่องของ ตัวการเพิ่มขึ้นนะคะของบอนด์ยิลด์สหรัฐเนี่ยก็ยังไม่ได้น่ากังวลนะคะ ตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้ในส่วนของตัวดอลลาร์สหรัฐเองเนี่ยก็ยังเดินหน้าแข็งค่าขึ้นต่อนะคะ ตรงนี้เนี่ยไปแตะระดับประมาณ 92.6 นะคะสำหรับดอลลาร์ index เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ยังมองเป็นแรงกดดันต่อภาพของตัวราคาทองคำอยู่นะคะประกอบกับ HPDR นะคะ ETF ทองคำรายใหญ่เนี่ยก็มีการปรับลดการถือครองทองคำลงอีก 2.3 ตันนะคะสะท้อนว่าเม็ดเงินส่วนหนึ่งก็ยังไหลออกจากในส่วนของทองคำนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าดูในส่วนของรายงานตัวเลขเศรษฐกิจนะคะของฝั่งสหรัฐไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนแล้วก็ดัชนี PMI ภาคการผลิตนะคะที่ออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์เนี่ยตัวนี้ก็อาจจะทำให้ราคาทองคำเนี่ย มีการอ่อนตัวลงค่อนข้างจำกัดนะคะก็ได้อานิสงส์เชิงบวกจากการ ไหลเข้ามาถึงในส่วนของทองคำส่วนหนึ่งนะคะเนื่องจากมองเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ เช่นเดียวกับในส่วนของ ตัวดอลลาร์สหรัฐเองนะคะที่แข็งค่าขึ้นมานะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยเราคงต้องจับตาดูกันต่อนะคะในเรื่องของรายงานตัวเลขเศรษฐกิจนะคะคืนนี้จะมีเรื่องของตัวเลข GDP นะคะไตรมาส 4 ของสหรัฐนะคะ ก็คาดการณ์ขยายตัว 4.1% นะคะจากประมาณการครั้งก่อนแล้วก็ ในส่วนของตัว Initial Jobless Claim นะคะผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานประจำสัปดาห์เนี่ยตรงนี้คาดการณ์ว่าจะปรับตัวลดลงนะคะก็โดยรวมเนี่ยตัวเลขน่าจะออกมาค่อนข้างดีซึ่งตรงนี้ไม่น่าจะเป็นบวกกับตัวราคาทองคำเท่าไหร่นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ยังมีประเด็นที่ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นบวกกับราคาทองคำได้บ้างในขณะเดียวกันเนี่ยก็ หนุนในส่วนของดอลลาร์ในทางแข็งค่าด้วยนะคะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะ เป็นทั้งบวกและลบในเวลาเดียวกันนะคะก็คือเรื่องของความวิตกกังวลถึงผลกระทบนะคะ จากการใช้มาตรการล็อกดาวน์นะคะเพื่อควบคุมสถานการณ์โควิด -19 ในฝั่งยุโรปนะคะล่าสุดเนี่ยเนเธอร์แลนด์ก็มีการขยาย เรื่องของมาตรการล็อกดาวน์ไปถึงวันที่ 20 เมษายนนะคะตรงนี้เนี่ย ในแง่ของผลกระทบต่อภาพรวมเศรษฐกิจนะคะตรงนี้ก็อาจจะทำให้มีเม็ดเงินเนี่ยเข้ามาซื้อในส่วนของทองคำได้บ้างแต่ขณะเดียวกันอย่างที่บอกว่า ก็ยังเป็นแรงหนุนในส่วนของตัวดอลลาร์นะคะในทิศทางแข็งค่าซึ่งก็ดูไม่ค่อยดีกับตัวราคาทองคำเท่าไหร่นะคะเมื่อดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมาฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ตัวราคาทองคำเนี่ยก็ยังแกว่งตัวไปไหนได้ไม่ไกลนะคะเพราะว่า ส่วนหนึ่งก็มีทั้งบวกปัจจัยบวกแล้วก็ปัจจัยลบเข้ามานะคะแต่ว่าถ้ามองในแง่ของปัจจัยลบที่รุนแรงเนี่ยยังไม่ได้มีอะไรใหม่นะคะก็อาจจะต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดสำหรับทิศทางของตัวดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ในส่วนของ bond yield 10 ปีนะคะของสหรัฐเองที่อาจจะชะลอลงมาในช่วงนี้นะคะใกล้ประมาณ 1.6% นะคะ โดยรวมเนี่ยเรามองว่าระหว่างวันเนี่ยอาจจะมีจังหวะที่ราคา มีการดีดตัวขึ้นไป test 1,740 ได้บ้างนะคะแต่ว่ายังมองว่าน่าจะติดแถวๆนั้นเหมือนกันนะคะสำหรับในส่วนของตัวราคาทองคำ spot นะคะแล้วก็แนวรับ 1,730 1,725 นะคะส่วน GOM 20 เนี่ยเป็นพรีเมียมเหนือราคา spot อยู่ประมาณสัก 5 เหรียญนะคะ ดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์การลงทุนถ้ามองในช่วงเช้าเนี่ยก็อาจจะ ลุ้น trading long นะคะสั้นๆไปนะคะในกรอบ 1,735 ถึง 1,745 นะคะแต่ว่าภาพรวมเนี่ยเรายังมองว่าการเคลื่อนไหวในช่วงนี้เนี่ยน่าจะเป็นลักษณะ sideway ก่อนนะคะก็คือขึ้นไปไม่ผ่านแนวต้านอาจจะลงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งหมดก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนในทองคำแล้วก็ในส่วนตลาดหุ้นในวันนี้ค่ะ